โอ้ย สวัสดีหนึ่ง user นะครับ ว้าว มีคนมาดูด้วย ตอนแรกกะว่าจะเป็นไลฟ์สดใน TikTok ก็มาไลฟ์ในนี้ก่อน สวัสดีคนที่เข้ามาร้านชุดนี้ ชุดปัง สั่งได้ครับผม ถ้าชอบสั่งได้ ถ้าชอบสั่งได้นะครับผม ชุดราตรีเราก็มีอยู่นะ สวัสดีคนที่เข้ามาดูนะครับ เปลี่ยนแล้วไม่ชัด อ๋อ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ขอบคุณนะคะ สวัสดีสามคนดูนะครับผม โอ๊ย พัดลมตี พัดลมมันแรง พัดลมมันแรง สวัสดี user ที่เข้ามานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีสี่คนดูนะ อยากมาไลฟ์บ้างอะแต่คือแบบ ไม่ได้แบบว่ามาไลฟ์นานอะเดี๋ยวจะมีชุดเปิดใหม่ตัวเป็นตัวสีทองนะครับผม แล้วก็ใครสนใจน้ำหอมนะครับผมสั่งได้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้รอพี่เขาทำมาก่อนเนาะเดี๋ยวช่วยพี่เขาขาย ถามว่าแพงไหม อยากได้ดูตัวที่บอกจัง ตัวไหนเนาะตัวไหนครับ สีไหน สีไหนพี่ สีไหน สีไหน ตัวที่บอกสีไหน สีไหนอะสุสีเงินปะสีเทาเงินปะหรือว่าสี ถ้าตัวสีทอง อ๋อกำลังปักอยู่ครับ ยังไม่8,000รอก่อนนะ รอเขาใส่ออกงานก่อน รอเขาใส่ออกงานก่อนละกันเนาะเดี๋ยวถ้าอยากได้ก็สั่งได้นะครับผม มันเป็นงานใหญ่อะถามว่าได้กำไรเยอะไหม ได้ไม่เยอะเลยจริงๆ เพราะว่าหักค่าของ หักค่าของก็หลายพันแล้ว แล้วก็ไหนจะค่านั่งทำสีทองที่ทำส่งไปราคาแพงๆ ไอตัวนั้นต้องสั่งทำครับผม ถ้าอยากได้ก็สั่งเนาะ เพราะว่าต้องรอให้เขาออกงานก่อน เราถึงจะแบบว่าเปิดตัวแบบได้ มันเป็นงานปักหน้าหลังอะงานปักผสมกาว ถ้ามีลูกค้าสนใจนะครับผมทักแชทได้เลย เนาะ ปักแบบสุดพลังอะ ใช้เวลา1 เดือนเกือบ2 เดือนในการทำถามว่ามันทำยากไหมก็ยากนิดนึงสวัสดีคนที่เข้ามาดูนะครับสวัสดีครับผม วัน คือตอนเนี้ยเราตอนเนี้ยถามว่ากำลังเร่งผลิตไหมก็กำลังเร่งผลิตชุดนะแต่คือแบบจะเป็นแบบว่า detail การปักขึ้นมาเนาะเพราะว่าเราจะปักขายเราจะมีปักบ้างกาวบ้างอะไรประมาณเนี้ยแต่คือตอนเนี้ยของปักมันเยอะ ของปักมันเยอะจัดเราก็เลยจะมาปัก โละปักขายกับลูกค้านะครับผมตอนนี้ชุดที่มีวางขายอยู่นะครับเป็นสีชมพู สีชมพู เกาะอกเนาะเป็นงานปักหน้าหลังเลยลูกค้าถ้าลูกค้าชอบก็ ซื้อสั่งทักแชทได้เลยนะครับผมตอนนี้มันมีอยู่ชุดหนึ่งที่ปล่อยโละอยู่เนาะ กับปักโละมีชุดหนึ่งสีชมพูโกล ไม่เชิงอ่ะเป็นโอโรสโกสวัสดี10คนดูนะครับผม สวัสดีครับสวัสดี10คนดูนะครับ ก็คือแบบว่าเราก็ทำไปเรื่อยๆนะแต่คือแบบ ถ้าลูกบางทีอ่ะมันไม่ทันอ่ะคือเราทำ หลายอย่างเนาะ มีงานหลายอย่างนะครับ ต้องไปนู่นไปนั่นไปนี่เนาะเวลาว่างเลยไม่ค่อยมี ส่วนเวลา เรื่องด้วยสภาพอากาศด้วยแหละ มันอบอบอ้าวๆอ่ะบางทีบางทำ ตอนนี้งานลูกค้าสั่งก็จะเหลือชุดว่ายน้ำชุดว่ายน้ำเดี๋ยวก็อีกไม่เกินวันที่15ครับ ไม่เกินวันที่16ก็เสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวอีกคนนึง <coughs> เอ้ย หวัดกิน อีกคนนึงน่าจะพี่คนอ้วน ไซส์ใหญ่นะครับไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่น่าจะรออีกนิดนึงนะเพราะว่า แต่ตอนนี้กำลัง ลองสร้างแบบอยู่เนาะตีแบบให้มันสมบูรณ์ที่สุดสวัสดี7คนดูเนี่ยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะ พัดลมอ่ะมันร้อนนะทุกคนมันร้อน ไม่แชร์ได้ไหม มันแชร์ได้ไหม คือสภาพผมยังกระสบหมายังไม่ได้ไปตัดนะ จริง สวัสดี7คนดูนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ใครอะใครที่ชมอยู่อะ ว้าวมีคนรับชมด้วย ถ้าอยากให้เช่นเรารับแอดเพื่อนอย่างเงี้ย ก็ขอเหตุผลก็ รับนะครับผมก็บางคนก็รับนะ สวัสดี6คนดูนะครับ เราไม่ได้แชร์ไงคือ ไม่ได้แชร์ลงกลุ่มใดๆเนาะ ถ้าแชร์ลงกลุ่มคนดูก็จะเยอะประมาณนี้เนาะแค่อันนี้ไลฟ์สดหน้าเฟซพอ ถามว่าชุดราคาถูกมีไหม มี คุณลูก ทุกคนนะครับผมที่รอขอแต่งานปักก็ช่วยเราอุดหนุนได้นะครับผม เราก็จะทำเต็มที่ทำผลงานให้มันสวยๆเนาะถ้าอยากได้อะ ก็ สู้เอา อย่างอันเนี้ยก็นั่งสอยนั่งปักอยู่นะครับผมมันยังไม่เสร็จอ่ะมันเหลืออีก 20% อ่ะ แต่สีทองตัว 8,000 คือส่งให้ลูกค้าไปแล้วนะครับผมเราเปิดตัวอย่างเช่นออกงานให้ลูกค้าเขาออกงานก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันชุดนั้น ถ้าอยากได้คือสั่งนะครับผมสั่งได้เลย เราจะนั่งสอยให้เนาะใช้เวลาก็เดือนประมาณ2เดือนอะ ตีไปเลย2เดือนคุณลูกค้าทุกท่าน2เดือน ถามว่าชุดยังมีอยู่ไหมก็มีนะครับผมชุดยังมีอยู่แต่ตอนนี้ร้อนมากเลย บ้านเราไม่มีแอร์นะครับบ้านเรามีพัดลม ฮาโตริ พัดลมแบบว่า พัดที่แบบ ลมกระเจิง แล้วคือสภาพตอนนี้คือสภาพตอนอาบน้ำเสร็จแล้วพร้อมจะ sleep you sleep sleep cat <laughs> you sleep cat นอนกับแมว สวัสดี7คนดูนะครับผมไม่ซื้อไม่ว่านะครับผมฝากกดติดตามผลงานเราก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับส่วนช่อง Facebook ก็ติดตามผ่าน Facebook TikTok ก็ได้เงี้ยแล้วแต่คนชอบนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมขอบคุณคนที่มาช่วยสนับสนุนเรานะครับผมให้เราก้าวต่อไปเนาะ เราขายถูกจริงเราขายถูกอันนี้พูดเรื่องจริงเราทำถูกเราทำไม่แพงหรอก แต่ว่าแพงอ่ะ ไอตัวแพงอ่ะแพงก็แพง มันอยู่ที่ งานยากง่ายแล้วก็งานฝีมือนะครับมันทำยากถามว่ามันทำยากไหมเช่นต้องมานั่งปักทั้งชุดอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างตอนเนี่ยที่เราปักเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ดูนะอย่างเช่นแบบเนี้ย มาปักแบบเนี้ยถ้าเป็นงานสเกลลายมันจะแพงเนี่ยอย่างเนี้ยเราปิดแฟลชให้ ดูนะ เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นปะทุกคนเห็นไหม อย่างเงี้ยสีทองเนี่ยอันนี้กำลังปักอยู่นะพร้อมแบบว่าใครพร้อมจะ CF ก็ทักแชทมาได้เลยนะครับสีทองตัวนี้เนาะแต่มันยังไม่เสร็จ กำลังจะเร่งทำกำลังจะเร่งปักให้เพราะว่าปักเป็นลายรากไม้มันทำยาก ปักแบบขึ้นไฟอ่ะเห็นปะ ตัวขึ้นไฟจะเป็นตัวเลื่อมนะครับผมแล้วอันนี้จะเป็นตัวเงาอันนี้จะเป็นตัวเงาอันนี้จะเป็นตัววิงวับเนาะมันจะมีสองแบบวิงวับกับเงา ก็ทำเต็มที่นะครับผมอันนี้ก็เราก็กำลังปักอยู่ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ อีกสักพักหนึ่งอ่ะ อีกสักพักใหญ่ๆทุกคนเดี๋ยวมันก็เสร็จนะครับผมเดี๋ยวมันก็เสร็จ ไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนอันนี้มันตั้งได้ด้วย ไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนเนาะแต่คือแบบก็ขอให้มันเสร็จ สวัสดี7คนดูนะคะสวัสดีมาตั้งกล้องตรงนี้มันได้มืด เอาให้แบตมันหมดแล้วกันเนาะแบตหมดแล้วก็ปิดไลฟ์แต่คือแบบต้องขออภัยด้วยนะครับผมมันไม่มีที่ตั้งจริงๆ ไม่รู้จะเอาอะไรมาตั้งอ่ะ เดี๋ยว มันก็เห็นอยู่ดีอ่ะแล้วก็ช่างมันเถอะติดกระจกนิดนึง เดี๋ยวนี่เจอที่ตั้งแล้ว สวัสดีคนที่เข้ามาดูนะครับ5 สิงหานี่เข้าชมบ่อยมากเลยนะ FC เราเปล่า สวัสดี6คนดูนะเนี่ยชุดนี้นะครับชุดนี้ยังปล่อย ขายอยู่นะเป็นชุดปักทั้งหมดเลยยกเว้นตรงช่วงเพชรวิ่งวับวิ่งวับอะไรเงี้ยปักลูกปัดให้มันแบบไม่มีลวดลายที่สวยๆนะครับผมชุดนี้ขึ้นไฟจริงแต่ราคาก็ราคาตามนั้นเลยชุดนี้สามารถแก้ไซส์ได้นะครับอย่างเช่นลูกค้าไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L แก้ไซส์ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้ต่อสายเนาะ เราจะต่อสายให้ลูกค้าต่อลูกค้าบอกแก้ไซส์นะครับ สวัสดี7คนดูนะครับผม แต่มันเป็นงานที่ยังไม่ได้แต่ว่าส่งพร้อมส่งเลยไหม ติดตามอยู่ครับขอบคุณครับผม สวัสดี7คนดูนะครับวันนี้ไม่มีอะไรมาแจกอ่ะ อยากจะแจกน้ำหอมไปให้สูดกันอะเพราะว่าตัว tester มันมาแล้วเนาะตัว tester มาแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่า แต่ต้องรอตัวจริงมาเดี๋ยวเราจะ ลองส่ง tester ไปให้ลองนะครับผมเผื่อจะมีคนสนใจนะสวัสดี user ที่เข้ามานะครับสวัสดีครับ สวัสดี8คนดูนะครับ อันนี้ชุดนี้ก็คือสามารถส่งได้เลยเนาะด้านหลังคือส่งได้เลย เป็นสีชมพู Rose Gold จัดมาเลยรอแจกเอาอะไรดี แจกอะไร ไม่มีอะไรแจกจริงๆแจกถามว่าแจกไหมแจกไปหมดแล้ว ของแจกอะแจกไปเยอะมากเลยนะทุกคนเราแจกเยอะมากนะร้านเนี่ยทั้งบางทีอะลูกค้าซื้อชุด2ชุด3ชุดอย่างเงี้ยแล้วมาซื้อบ่อยเงี้ย หรือว่าเราไม่รู้นะว่าเขาจะซื้อไปขายต่อหรือว่าซื้อไปปล่อยเช่าหรือว่าซื้อไปใช้งานเองอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ว่านะคะผมซื้อ เอามาซื้อบ่อยบางทีอ่ะเราก็แจกชุดสวยๆไปให้นะครับแต่เราไม่บอกนะว่าเราแจกอะไรไปให้ลูกค้าไปลุ้นเอา เราไม่บอกด้วยว่าแจกแต่คือลูกค้าแบบว่าเปิดลังแล้ว Amazing อย่างเงี้ย ก็บางทีก็อะไรที่มันให้ได้เราก็ให้นะครับอะไรที่ให้ไม่ได้เราก็เกรงใจกันนิดนึง สวัสดีเจคนดูนะครับสวัสดีครับผม คือแบบคนดูน้อยมากอ่ะ คือมันก็เป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าเราไม่ได้กดแชร์ลงกลุ่ม เนาะถ้าใครโอเคก็กดแชร์ลงกลุ่มได้นะครับผมนานๆที่เรามาเปิดไลฟ์สดนะสวัสดี9คนดูนะครับแต่คือถามว่าไลฟ์นานไหมไม่นานนะเดี๋ยวแบตมันหมดเราก็ปิดไลฟ์แล้ว เราให้แบตมันหมด สวัสดี user ที่เข้ามานะครับ ก็ถ้าใครเหงาก็ทักแชทมาคุยกันได้นะครับไม่ได้ว่ากันเนาะ เราก็ตอบตลอดไม่ได้อะไรก็อยากได้ชุดอะไรเราก็ถ้าลดได้เราก็ลดให้นะครับผมแต่บางอย่างอ่ะถ้าลูกค้าขอแบบว่า มันแพงเกินไปใดๆก็สงสารเราบ้าง สงสารเราบ้างกว่าจะได้แต่ละชุดอะมันไม่ได้ง่ายนะทุกคน กว่าจะได้แต่ละแบบออกมาน่ะกว่าจะปักกว่าจะสอยอะ สวัสดี9คนดูนะครับถาม มันมีคำถามเนี่ย คำถามว่า พ่อค้าโสด พ่อค้าแซ่บ <laughs> กูแซ่บตรงไหน หุ่นไม่ดีหุ่นพังแล้วหุ่นพังตอนนี้ถามว่ากำลังฟิตหุ่น กำลังฟิตดูดิ มันพุงกำลังยุบนะคะผมเนื่องจากโควิดรอบแรกเนาะรัฐบาลแจกเงินเอาเงินไปกินเอาเงินรัฐบาลไปใช้เยอะหน่อย เอาไปใช้จ่ายนะครับกินสุดพลังมันก็จะแบบ แน่นๆเน้นๆ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ตอนนี้กำลังลดหุ่นนะครับผมก็มันเท่าไหร่วะ80แต่ก่อนอะหนักแค่75 แต่ก่อนนี้พูดเรื่องจริงนะหนักเท่าไหร่ เมื่อ2 ปีที่แล้วเมื่อปีที่แล้วหนัก60จำได้เลยเมื่อปีที่แล้วหนัก60ไปอยู่อุดรหนัก70กลับมาอยู่นี่78ตอนนี้กำลังลดนะครับน้ำหนักเหลือ75เดี๋ยวถ้าน้ำหนักลดเราบอกเลยแซ่บกว่านี้ แซ่บแบบสุดพลังอ่ะใน Facebook อ่ะ ลงให้แบบว่า อื้มหืออื้มใจเลยอะไรประมาณเนี้ยถามว่าลงแบบนี้มันดีไหมมันก็ บางทีในแง่มุมมองอ่ะบางคนเขาก็ไม่ชอบ แล้วไงไข่แข็งเนี่ย เราก็ลงไปแหละครับผมก็เพราะว่าเดี๋ยวนี้ Facebook มันปิดการมองเห็นไงเพราะว่าถ้าเราขายของอะไรเงี้ยมันให้เราไปขายในเพจแต่คือแบบเพจเราก็ไม่มีคนอย่างเงี้ยไม่มีคนสนใจก็เลยช่างมัน สวัสดีคนที่เข้ามาดูนะครับสวัสดีครับผม สวัสดี5คนดูด้วยนะครับ เราอ่ะจะไลฟ์2อย่างนะครับแบบไลฟ์ Facebook กับไลฟ์ TikTok เดี๋ยวขอไลฟ์อันนี้ แป๊บนึงนะเผื่อมีคนสนใจชุดนะครับผมก็ทักแชทมาได้ทักแชทมาคุยได้นะครับ ทำทุกอย่างเต็มที่นะไม่เคยแบบ อะไรใดๆ สวัสดี5คนดูนะครับผม เอาละทุกคน ก็ เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่เนาะ น่าจะชุดจะเสร็จถ้าเสร็จแล้วมั้ง เดี๋ยวต้องขอเคลียร์งานก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะลองมาไลฟ์รอเดี๋ยวสีทองเสร็จก่อนเนาะเดี๋ยวทำชุดว่ายน้ำเสร็จสีทองเสร็จเดี๋ยวจะมาไลฟ์เปิดตัวชุดสีทองนะครับผมชุดสีทองชุดใหม่ลายลากไม้นะถ้าลายนี้ถามว่าทำได้ไหมทำได้อีกชุดหนึ่งเนาะเพราะว่ามันก็จะเป็นชุดแฝดชุดแฝดก็จะมีแค่2ชุดนะครับ ก็คือวัสดุมีแค่นี้เราก็ไม่มีแล้วอย่างเงี้ย ขายแพงไหม ก็ไม่แพง แล้วแต่ลูกค้าชอบ อยากได้แพงจัดมา มันไม่ค่อยไอ้นี่ไง Facebook มันปิดการมองเห็นไง เอาละทุกคนเราขออนุญาตปิดไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะผมฝากกดติดตามผลงานเราไว้นะ เดี๋ยวจะมีงานสวยๆลงไว้นะครับผม บ๊ายบาย